่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารภเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี่เราก็ต้องพูดกันเรื่อยๆวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบประการแต่ถ้าตัดได้ทั้งสิบก็เป็นพระอรหันตัดได้ห้าก็เป็นพระอนาคามีถ้าตัดได้สามก็เป็นระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นปะโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ่มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นปะโสดาบันคิดว่าได้เป็นปะโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายภาพครั้งลงไปเราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดเองว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์สามรายการคำว่าขอบเขตเขาสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายังสังโยชน์สามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้นทําจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ขอสังโยชน์ ก็คือหนึ่งสก,กายยทิฐิอารมณ์เของสัญญ์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่มนเราอารมณ์เข้าสัญญตเป็นอย่างนี้เราก็ต้องคานตัดทำลายอารมณ์นี้ทิ้งไป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกรปรกหรือไม่สกรปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวกเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกันปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไป เรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้นในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหน ตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดไว้ก็อาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสงรมความดีไว้เข้าไปแก้สัข้อดีสอง สัญญาก้อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเขาก็องคองด์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามรายการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาอข้อที่สมีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสถาหัวเต่าฝึกเข้าฝึกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อของบาญภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความจริงว่าศินเต่าต้องรักษาให้แน่นอน เฉพาะกระวา ة มีศีลห้าขึ่งศีลมีห้าสิ่ขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าระการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องขเขาวลานั้นไม่ใช่เวลานี้เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีล เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารมของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้พร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไม่เสมอ <c oughs> แล้วก็ท่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นเที่ยวอาบายภูมิทั้งสี่รายการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เรีฉันก็ด,กกดีจะไม่มีสําหรับเราไปทุกชาติทุกสมัยถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเช่าชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปกันแน่ทานที่มาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพาม ถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นนยมร่างกายขึ้นมาเมาื่อไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเรื่องต้นที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็ไม่ด้หมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นเด้เพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันที สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องตน้นคือขั้นสตัตริชานเราตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศีลไม่ใช่อกาสไม่ใช่บาปที่ละเมิดศีลไม่ใช่ระบ,บาบป,ปรามา,พาสพระไตรศรนารยมมีพระพุทธเจ้าเป็นตน้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดี พ่าตายปุ๊บก็ไปทันทีเกิดที่นั่นทันใดแล้วคอยหลังต่อจากนั้นไปเขาก็เมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดชานตอนที่เป็นสัตว์เดฉานเกิดมีความรักในพระบาเจกพระทธเจา้าเมื่อตายจากสัตว์เดฉานคือตายจากสุนนะัขเข้าไปสุนนะัขก็ไปเกิดเป็นเทวาดาบนสวรรค์เช่นดาวประเด็งสติวโลก นี่ถ้าท่านัหลายได้ฟังใครเขาพูดว่าสตัตว์เดชฉานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวัณเทพประบุก็ดีท่านเอราวัณเทพประบุเป็นช่างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมามามนบใ <c oughs> ช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างส้าลาเป็นสาธารณะ ตายแจกความเป็นชาติไปเกิดเปนเิวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามเอราวัณเทพบุติก็รวมความว่าสตริฉันก็ทําบุญได้เทวดาหรือผมก็ทำบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอนำเรื่องราวเขามาสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้ว เรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทุคตกนิกายมาในเรื่องสามาวดีท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีเรียกว่าโกตฮาริกะโกตฮาริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภัยติดเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาด มากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่อาหารหมดในป่าไหลวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไปในป่าเือลูกเล็กๆล,ลูกน้อยก็คือไม้ลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกรดุมผีคือคนที่มีเงิน ไปขอข้าวเขากินและอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวเพื่อทรงชีวิตอยู่ได้คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดรู้ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้ เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับพัญญาท่านกดุมพีก็นคนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เป็นอาหารประเภทที่คนใช้กินเนี่คนรับใช้เขากินจะว่าเลวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้น อย่างบ้านเราจนๆอาตมาเองเ็เกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร,อร่อยอร่อยได้เกินเห็นคนอื่นก็กินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอด ความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกตุฮริกะหรือว่าตั้งกุดุมพีให้คนใช้คนร,รับใช้อาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้หรือจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำาอมาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตุฮริกะชามหนึ่ง พัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธออยัาไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมากน่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนละชามมันก็ทรงชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วาว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่ แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนของเธอว่าเธอนักใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกินเมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตุพฤิกาก็บอกเอาความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้เขากินอีก ขณะที่กินข้าวอยู่นั้นท่านกดุดมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิดท่านก็แล้วก็ท่านเองท่าําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาติข้าวมาทุกปลายาติเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ารวยกบมหาเศรษฐีกับกษัตริย์เท่านั้นคนนี้จนออมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้ แต่อย่างท่านกุดุมพีเท่ากินได้ทุกวันทุกเวลาถ้ามาทุปญาติเขาทํำยังไงไม่ขอดิบบายในทีน่นี้เรื่องเวลาเปล่า,เ,ลาเมื่อท่านกินข้ามาทุปญาติหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่กใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั้น โกตัวอิกะมองดูหมาตัวเมียก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมามันดีก็เราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมาทุปายาตเนี่ยน,น,นานๆได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การเี่ริ้มชิมรส ข้ามาทุปลายาตแม่ดาเศษก็เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยนึ้ไม่เคยได้พบทั้งนี้ข้ามาทุปลายาตเป็นราคาในราคาแพงมากเหมาะสําหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกหักุมภีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอก ก็รวงความว่าขณะที่คิดว่าจะหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้นเธอกินข้าวหมดชามรถชามหลังตามพระบาลีบระลมกำลิบก,ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลี่ยนไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณ เด้อที่สม,มานกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไ้ดูนะคำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่ากสัตต์ตามที่เขบอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันก็นไม่เกาะกระร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิต วิญญาณไม่ใช่ทิศสมานกายสำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรือทิศสมานกายจิตมีสภาพคิดอทิศสมานกายคือกายก,กายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่นบนบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้าง เอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงคือตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิศขญานเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านยรียกว่าอาทิตยมานในกายเป็นกายที่ไม่สามารถเห็นได้ในตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝัน่าทำโน่นทำน,น,ทำน,ทำนี่ทำนั่น นั่นกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนโยนเจ้ากายตัวนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัขทขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมวิจัยหมดไปพับกายตัวนี้ไ่ออกจากกายเนื้อเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าไหก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านกหาบดีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทย์ยงคิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามทยพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึงเป็นแต่เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีและหมาดีเพียงเข้าเท่านี้พราจิตออกจากร่างเพระทิศสมาลกายออกจากร่งางก็เข้าสู่คันเขาสุนัขทันทีเข้าท้องหมา ที่จำใบบรรดาเานพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาทธัธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิอริยปัสนาญานทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสินให้ทรงตัว จาคานุสติทึงถึงกระทงการบริจาคคือการให้เทวตานุสติถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นตน้นอีองค์สมเด็จพระทศพลแนะนําให้ทําอย่างนี้ที่จะบอกว่าทําให้เป็นฌา,า,านชายคืออารมณ์ชินตาลนึกถึงความดีตั้งราการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตาย ไม่ยามปกติก่อนนึกได้บังนึกไม่ได้บางลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาและนึกถึงให้ส่งตัวไว้ทั้งสองสามนาทีก็พอให้ชินเมื่อเวลาใกลยย้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดยอย่างหนึ่ง อย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายแยกความในคนจะไปถึงเป็นเทวดาหรือรหมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดใจความดีก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธานุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นเคยพูดกันต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เมื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้และเด็กอาการก็การแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้างเรื่องความวาเามตดาท่านพระตุภิสตร์หลายเพื่อทราบว่าสัตว์เัยฉานทั้งหมด ที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วเขาเสี่ยงใจเป็นเกิดเป็นสัตย์ฉันได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงจัดต่อไปเมื่อหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วแล้วก็ขาโทษเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกับดีรักมาก ท่านก้าวดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระเจ้ทาท่านก้าวดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็พักที่เขาใกล้ๆเวลาจะไปดิมนพระบาเจกพระเจ้าก็นำมาเจ้าเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนักแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระปจิครุตเจ้าการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงสัญญาณจุทดที่ใดที่ธารมาหาศรษธิคือพุ่มไม้ใหญ่ๆที่หนาทึบานมาหาสรธิรือข่าวบดีตั้งคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยู่ไปถึงต้ก็ตีให้มันหนีไปจะตีพุ่มไม้ให้มันตกใจหนีไป เจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองแตาลำพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชคค่าว่าสัตว์ร,ร้ายมีจะไปหนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าไรสษาใกล้เข้ามาพระเ็เจกุทธเจ้าท่านก็เวลาท่านกท่านก็หาบอดี ขอไปจำเป็นสาที่วกเขาคันธมาตอันเป็นที่อยู่ของพระบัจจพุทธเจ้าทั่วไปเ <c oughs> มื่อลาแลา้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบัจจีกัพุทธเจ้ามากมองดูพระปบัจจะพุทธเจ้าที่ออกไปเฮาบัง้งหอนบั่ง,ส,งส่งเสียงแสดงน้ยความรักความเคารพพอพระปบัจจะพุทธเจ้าพ้นสายตายของมันมันก็ขาดใจตายทันที ตายเพื่อความรักในพระบัจจยพระพุทธเจ้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักในพระบัจจยพระพุทธเจ้าแต่เรื่องความรักในพระบัจจยพระพุทธเจ้าเนี่ยอาตมาไม่ไปเขียงมันรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ แต่บางครั้งพระบัจจีพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านท่านก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบานเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากันถ้าท่านอกาแกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสบงให้กลับอตอนดึงชายสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแตนพุทธบริษัท พราะพระบเจพระเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสาคัญคือสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักระกฏเอวกับรองสะเท่านั้นเองถ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปพระเจ้าจสุนัขหึงก็เห็นจะเป็นชีพเลยรวมความว่าพระเจ้าพระเจ้าลองแล้วลงอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีแสดงให้ความรักในมัน มันรักพระบาเจพระเจ้ามากจริงๆเพราะอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพระบาเจพระเจ้าแสดงน้วยความเคารพรักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมือ่อพระบาเจพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระบาเจพระเจ้า บันดาลให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบานสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทพโลกเห็นไหมบรรดาแททพุทดบริสัทธ์ชาติริชัยก็ทาความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่ข้าราชการกล่าวว่าโคศกเทพบุตคาว่าโคศกก็โคสกคับะแล้วกเกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกข้าราชการอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆ อย่างในสลาที่ญาโยมจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญก็ดีในงานต่างๆนี้ทําบุญก็ดีถ้ามีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้ขยายเสียงช่วยรวมความว่าโคศกที่พูดเสียงดังมากถ้าบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสิบโยต์ถ้าวะระเต็มเสียง ดังก้องเช้นดาวดึงเธอสเสวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์เช้นดาวดึงเทวโลกนี่มีมีเวลาอยู่พันปีทิพย์คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีของดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากัน ในมนุษย์เจ็ร้อยปีเท่กว่าหนึ่งวันเขาเดาว่าดึงแต่สำหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันเขาเทวดาหรือว่ากี่ปีเขาเทวดาแล้วนับเวลาเท่าไหร่เขางมมนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่า คนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทำบาปเพราะมีเจตนาปรามายพราะใรชนาคมแต่าอารมณ์จิตฟู้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายควาอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือเป็นนิยมสติฉันหรือย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สติฉันได้แต่ส่วนที่กล่าวมาแล้วนั้นบางตอนลงนรกไปเลยที่ระบรรดาทั้งพุทธบริษัท จิขอบรรดา่า่พุทธบริษัทหลายจนระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลาน,น,นึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และกํลาลังใจตั้งตรงอยู่ในสินทั้งห้าประการไม่ละเมิดสินทั้งกายวาจาและใจอรรัตบบนดาเพพุทธบริษัทหลาย ถ้าทําได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ใน,นเมื่อแลดูเวลาหมดสามสิบนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิพิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี